สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
โอ้จะไปใส่กันเนี่ย
ไป
วันนี้จะไปเที่ยวพาน้องยาที่ไปเที่ยวครั้งแรก
ไปเที่ยวทง เที่ยวก็เป็นเที่ยวแบบคำว่าไปเที่ยวเนี่ยมันต้องไปแบบสถานที่ท่องเที่ยวนะลูก
มันคือไปหาหมาน้อย
อันนี้ไปทงนี่สินี่ล่ะ
เอาไปท่องเอาไปเที่ยวท่อง
ไปเที่ยวทงว่ะ นี่ล่ะการเที่ยวของเขาช่วงนี้ครับเที่ยวทงหน้าครับ
เรื่องนี้เข้าในเมืองมาได้
อากาศเปลี่ยนครับเป็นหวัด พอเป็นหวัดปุ๊บเนี่ย
โอ้ผู้เบาหุ่น
กลัวโควิดอย่างเดียวเลยตรวจโควิดมาเรียบร้อยครับ ไม่ใช่โควิดน่าจะเป็นอากาศเปลี่ยน
อากาศเปลี่ยนบ่ได้พักผ่อนพร้อมเลี้ยงนกน้อย
ไม่ได้พักผ่อนบอก
ไหนเท้า
เอ้าพาไปเที่ยวว่าสิหลับจ้อยวันนี้
เป็นคนเป็นหมูเป็น
สิหลับหมอ
หมูจะล่างเป็นควายเป็นหมา
แม่พาไปเที่ยวออกไปข้างนอกสิหลับพุ่นน่ะ
หอม มีมีก็มา
อ้าวหลับจังได้
ก็มาแน่น มาก็จะ น้ำใส่
เอา
น้ำใส่
สินอนบ่
ไม่ใส่
ฮะ
หยุดดิ ไข่ แน่นอน
อ้าว
อ้ายเขามาฮอดแล้ว
มาฮอดแล้ววะนี่
มาฮอดแล้วเที่ยวมาพี่เล่า
เอาปากกับลุงมึงดูเอ้า คือมื่นตาข้างเดียววะนี่
นายน้อย
อ๋อทับบ่ลูกอ๋อทับตาบ่
มันถับตามีสองอยู่
เที่ยวไปพาปากกับลุงไปเบิ่งดูมีอย่าง
ไป
แม่อุ้มนั่งขึ้นหลังแม่แล้วแม่ก็
เนี้ย
โอ้พอได้น้องยังบ่ใหญ่
จับ แล้วแม่ก็จับ
ตอนนี้
ไปเดี๋ยวพาป้ากับลูกไปชม
เขาอยู่ที่โคกหนองนา เป็นของนาสาวครับพื้นที่53ไร่
ไป
โซนนี้ก็จะเป็นโซน ปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ปลูก เพชรเป็นมุมพักผ่อนมากันเอ้ายายการตัวนี่
สวัสดีจ้า
โอ้อันนี้บัดดี้น้องปิ้นไปหาสอนน้ำกันครับเนี่ย ยายการ
ปีนี้พัดไปเอาเฮ็ดมาได้3กระสอบพุ่นน่ะ
ว่า
ไปผู้เดียว
ยายการเป็นคนที่ดูแล พื้นที่53ไร่นี่ กับพ่อใหญ่หำ สอมรถไถมาเนี่ย นะครับ
คนชาวนาครับ
พื้นที่นี่ก็จะเป็น โซน ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ โซนพักผ่อนครับ โซนพักผ่อนเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นสวนหย่อม เอาไว้ให้ พี่น้องกายไปไกลมามานั่ง ถ่ายรูปว่าซั่นมาแวะ พักผ่อนเฮ็ดห้องน้ำไว้ให้พร้อมพุ่นน่ะ มีโซลาร์เซลล์มีระบบน้ำครับโซลาร์เซลล์เป็นจุดเป็นจุดครับพื้นที่50กว่าไร่ มองที่แนมไปเห็นไกลๆพุ่นครับ นั่นคือโซนที่อยู่อาศัยของเพิ่นครับ เป็นบ้าน สไตล์บ้านสวน แล้วก็มีโซลาร์เซลล์ครับ ใส่พลังงาน แสงอาทิตย์อย่างเดียวครับบ่มีไฟฟ้าใส่โซลาร์เซลล์ติดแอร์เรียบร้อย พื้นที่53ไร่กว้างครับก็มีโซนบักขาม มะขามเปรี้ยวยักษ์ปลูกทุเรียนแน่โอ้ปลูกข้าวปีละ100ก็สอบ แตงโม3 เดือน ก็ได้จักแสนนะยายการแตงโม200,000วะปลูกแค่3 เดือนได้200,000พื้นที่ปลูกกับจักไรปลูกจักไร10 ไร่โอ้นี่ครับ พื้นที่กว้าง พื้นที่กว้างมาก53 ไร่ครับระบบน้ำเนี่ยก็เป็นจุดเป็นจุดเลยโซลาร์เซลล์ครับ โซนนี้เป็นโซนดอกไม้นี่ เอาพระเอกมาเที่ยวอ๋อนี่
แก้มแดงมาเที่ยว
ได้ออกจากโคกหนองนามาเที่ยวเหมือนนี่บ่มาเที่ยวเนี่ยนี่แหละสถานที่ท่องเที่ยวของเรา
<laughs>
ช่วงนี้โควิด1 ขีดต้องกักตัวอยู่บ้าน2 ขีดล้อมไว้หมดแล้วเราก็เลยต้องมาตะปานี่ละ
โอ้ย
เอ้านางเอกน้อยเห็นยังน่ะ
โอ้ย
ถอดรองเท้ายาง
โอ้มีบ่องแร่เล่นพ่อบอกนางเอกน้อยนี่ป๊าดมีสนามหญ้าพร้อม
สนามหญ้าบ่
ครับบรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ อยู่บังหันเฮ็ดซุ่มยังน่ะยายการ เฮ็ดซุ่มยังหัน ซุ่มบักบวบบ่ คือคักเลย ไปเอายางไปเบิ่งซุ่มบักบวบจังหน่อย
ปักกับลุง
ใส่รองเท้า
เรื่องอย่าพาน้องหมีไปย่างเล่น
ว่าเอออุ้มตุ๊กตาไปก่อน
บ่
งัว เลี้ยงงัวพ่อบรรยากาศ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ตกไปไหม
อะจึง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  จะไปเลี้ยงควายบ่นี่กะ เลี้ยงควายซอยแม่เฒ่าอยู่ประเทศลาวบ่ ฮะ ยังอยู่ว่าสิไปเลี้ยงควายกับซอยแม่เฒ่าอยู่ประเทศลาวพุ่นบ่ มีน้ำกระดิ่งเล่นน้ำกระดิ่งอยู่พุ่นบ่ หือ อย่าซูซี่เนาะ พรลูกอ่อน
ไปมาเที่ยวเข้ามาข้างในยิ่งสวย
โอ้ อันนี้อยู่ทางนอกนี่ มากมันออกแล้วไปมาทางในนี่จะได้มากมัน
โอ้เข้ามาข้างในงามเลย โอ้บากขึ้นนั่นสิครับ
มากขึ้นแล้วก็มันสีย้อนลงมามันสีงาม
อ้าว สร้างไหนเฮ็ดไห้เนาะเฮ็ดโคกหนองนาเฮา
ป๊องามขนาดเลย
โอ้
บ่
เราเห็นวะ
บักลาเห็นยังอยู่บ่นี่
เห็นยังไงเห็นแต่เมฆวะ
ฮะ ขาลาย เขาว่าสีใหญ่ไปหน้า ผู้ใดขาลายผิวลาย
แก้มปันบักพริก แก้มปันบักพริก ปันมะเขือเทศแก้มแดง
เดี๋ยวสิเปลี่ยนแป้งลองเบิ่ง ย้ำแผลแป้งบ่
โอ้บักหลาก็เบิ่งบวบมานี่
แผลแป้งแผลน้ำนม
พ่อเบิ่งนี่ เอามาเบิ่งลูกไง
บอกพาป้ากับลุงไปเบิ่งดู
เจ๊
โอ้ยยอดวันนี้แกงเส้น
ยาก็เฮ็ดงามเถอะวะ
หน่อไม้คือสีแซ่บ
โอ้ยาพิษเฮ็ดงามเถอะ
อันนี้มากมัน
อ๋อบวบเหลี่ยมมันนี่บ่ลูก
บวบเหลี่ยมนี่
นี่เด้
เอาบักบวบไล่มาปลูกสิบ่ดีบ่
บวบใหญ่ยาวๆเนาะ
บวบหอมนะ
นี่
โอ้
นี่มันยังบ่ใหญ่
เห็นยังนะเขาวะนี่
แม่มันเงยนี่
บ่
ยาวค่ะ
ใช่ให้ป้ากับลุงเบิ่งดู
นี่
อันนี้มากหน่อยมันยังบ่ใหญ่
แม่มันข้างนี้
จ้า
จึมจึม
ป้ามาบัดนี้
จึม เด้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 
ร้องเพลงไอ้ก้อมลูกด้วย
นอนทาลาลับตาพอสีกำ
อีล่าร้องได้ปะ
เจ้าบ่นอน
ว่าให้กินกล้วย
ไปนะหมกป่า ตอนหาวอะไรเห็นปะ
<laughs>
ไอ้
ยังนอนอยู่ในป่าชวนหมอ
โอ้คือลองเป็น
พ่อ
จะแทงจะไง
รับแล้วบ้าน
เอา
ร้องเพลง
เอาไปเห็นแล้วเห็นแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้
โอ้ยใหญ่ก็เอื้อยแล้ว
ไปหน้าหมกป่ามาตอนมา
หาก็เดือนเดียวเฮ็ดอุรุดอยู่
เจ้า บ่นอน
เขานอน
แม่งกี่ซ้อนกัดแก้ม <laughs> หลายเวอร์ชันเลย โอ้สวยมากเลย อ้าวอุโมงค์บวบในการ
งามขนาดเลย
เอากระทกลกกับสิคักได้ละ
กระทกโลก
อะไรลูก
เจอเอาออกมาผู้เบา
นอนลงพี่นอนลงพี่
แม่ว่ากระทกโลกจนน้ำลายเต็ม
บอก
พวกเรามันอย่างนี้
ลามาเที่ยว
โอ้
เดือนเดียวเฮ็ดอึ้งลึงอยู่
มาเที่ยว ธรรมชาติเราไปไหนไม่ได้หรอกโควิด มาอยู่ไหนนี่
เจ้าอาละวาด
ง่ายมองครับตอนนี้เขา
เจ้าอาละวาด
มาอยู่โซนที่เป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ครับแล้วก็เป็นบ้านของนาครับ บ้านเพิ่นก็ติดโซลาร์เซลล์ไปเลยระบบโซลาร์เซลล์ เป็นโซลาร์เซลล์ที่ใช้มีแอร์มีอย่างพร้อม อาจจะพาไปเบิ่งไกลๆครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลา ปลาเยอะมากครับปลานิ่นใหญ่ พื้นที่53ไร่ครับนี่พี่น้องเบิ่งรอบๆ นะครับเป็นสวนมะขามเปรี้ยวยักษ์ น่าอยู่มาก โอ้นี่ต้นอะไรนะหรือต้นองุ่นป่ะครับเนี่ย
เออองุ่นองุ่น
อ๋อนี่เป็นองุ่น
องุ่น
ต้นองุ่นครับ รัด
นั่งได้เลย
ระเบียงกว้างครับ นี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์นี่
นั่งลูก
อย่าแนมมันติล่ะ
ไม่ทำหรอกตอนนะอย่า
โซลาร์เซลล์ กี่แผงครับนั่นเลยแผงโซลาร์เซลล์นี่กี่แผงครับ
6เอ้ย12ดิ
12แผง
6นู่นอีกนู่นอีก6นู่นอีกอันนี้6
เท่าไหร่ครับโซลาร์เซลล์เนี่ย
240,000
240,000ให้เปิดแอร์
แอร์ได้
ทั้งคืนนะทั้งคืนสบายไหมครับ
วันสองวันแล้ว อะไรเป็นคืนสบายเลย
อ๋อ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างครับมีตู้เย็นมีเครื่องซักผ้ามีอย่าง
เย็นหม้อข้าวพัดลม
ครับเปิดแอร์ใส่แอร์แล้วสบาย
นั่งแล้ว
บ้านสวนครับ นะครับ มองมาทางนี้ก็จะเป็น พื้นที่สวน53ไร่ครับโซนพุ่นที่ผมพาพี่น้องมาเมื่อกี้นี่ เป็นโซน ดอกไม้ ทางนี้ก็จะเป็น บ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็มีสระปลาครับมีบ่อปลา ข้างๆก็จะเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ครับ เราจะพาลงไปเบิ่ง หม่องเก็บแบตแล้วก็ห้อง control เนี่ยแผงก็จะไปข้างเทิงครับ
แผงบนหลังคา
แผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลงไปเบิ่ง หม่องเก็บ หม่อง control ครับหม่องเก็บแบตเป็นแบต ลิเธียม เป็นแบตลิเธียมแบตไฮบริดนะครับ ก็จะเก็บไว้ใต้ถุนบ้านนะครับ 240,000ก็คือบ่ต้องติดไฟฟ้าให้เสียเงินเลยครับก็ ใส่แอร์ใส่ไฟฟ้าสบายเลยครับ นี่ก็จะเป็นห้องเก็บแบตครับ นี่ ครับ ตู้ control แล้วก็แบต โอ้มุดเข้าไปยากครับ มุดเข้าไปยากจังหน่อย ก็จะมีตู้ชาร์จตู้ control แล้วก็ เป็นแบตเตอรี่ครับแบตบนเนี่ยใจว่าจักลูก เดี๋ยวต้องไปถาม หน้าครับยงเทิงเพราะมุดเข้าไปยากจังหน่อย เพราะว่ามันมีของ เดี๋ยวปิดไฟก่อน เอ้าทำอะไรกันนี่ อะไรให้อย่างนี่
ลิ้นจี
ว่าคือได้ลินจีมาใส่
ลิ้นจีมา
ปูเรื่องไห้ปะ
บริเอาหาย
อ๋อ
ยังนอนแล้ว
ยังนอนหรอบ่พามาเที่ยวนี่
จริงจริงจริง
ตอนนี้อยู่บนบ้านครับนี่ก็เป็น
จริงจริงจริง
อันนี้หลังนี้เท่าไหร่นะเลยงบประมาณทั้งหมด
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้วันนี้ป่ะต้องถามต้นอ่ะ
เฉพาะแผงโซลาร์เซลล์ก็240,000ก็
240,000รวมๆก็ไม่ ป่าไป
ล้าน
ไม่ใกล้เคียงเลยนะ <laughs> ทำนู้นทำนี่อะไรต่ออะไรหมดไปหลายแล้วล่ะ
ครับ
เออ
แต่ก็ปัญหาไฟนี่ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา อยู่ได้ถึง2 วันนะมั้ง2 วัน 3 วันนะขณะที่ว่าไม่มีแดดนะ
ถ้า อ๋อถ้าไม่แดดแต่ถ้าทั้งคืนเราเปิดแอร์ก็สบายเลย
ไม่มีแสงแต่ว่า เอ้ยทั้งคืนอยู่ได้ทั้งคืน
กลางวันก็ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทำอะไรก็ร้อนๆก็เข้าเปิดแอร์สบาย
ได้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 แต่ก็ขณะ
ไม่ต้องมาเสียค่าไฟด้วยเสียครั้งเดียว
เออ เออแต่มันก็จะมีปัญหาไอ้ตรงที่ว่าถ้าเป็นฤดูมรสุมแล้วแต่อะไรเราก็ประหยัดเครื่องใช้ไฟฟ้าบางตัวเข้าไปเออเหลือน้อยตัวหน่อย
ครับ
เหลือน้อยอย่างหน่อยมันได้ประหยัด เข้าไปขณะที่ไม่มีแสง
ครับเป็น บ้านสวนครับอยู่ที่ อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับพื้นที่53ไร่ ก็เป็นเกษตรผสมผสานครับ มีทั้งมะขามเปรี้ยวยักษ์มีทุเรียนมี ที่เอาไว้สำหรับปลูกแตงโมครับ ปลูกแตงโม3 เดือนกะ ปลูก10 ไร่ครับเอาไว้ปลูก10 ไร่แตงโมกะ ได้ครั้งละ 2-3 แสนนะสิเวลาเพิ่นปลูก ก็จะมีโซนเป็นโซนดอกไม้ที่ปลูกเป็นโซน สวนเอาไว้ มาถ่ายรูปเอาไว้มาเที่ยวชมครับมี ปลาที่เลี้ยง นี่ก็เป็นถือว่าเป็นโคกหนองนาใหญ่ครับโคกหนองนาใหญ่ กะ เฮ็ดเอาไว้พักผ่อนไว้พักผ่อนนั่นนะเลย
อืมเอาไว้พักผ่อน <laughs> เอาไว้พักผ่อนยังไม่ค่อยได้ผลผลิตเลยเท่าไหร่เพิ่งจะเริ่ม
พักผ่อน <laughs> ครับ เพิ่งบินมาถึง
อืม
ส่วนมากก็ลูกชายเฝ้าใช่ไหมครับน้องต้นเฝ้า
เออกับแม่เขา เออต้นกับแม่
หรือก็ไปไปมาครับ
เออผมไปประมาณเดือนหนึ่งก็ มา สองครั้งครั้งหนึ่งก็ประมาณ7-8 วัน
ครับ
เอออยู่นี่ประมาณ15 วันไปอยู่กรุงเทพประมาณ15 วัน
แล้วไอ้ที่แม่กลองไม่ได้ไปนอนนะครับ
ไม่ได้ไปนอนเลยปลูกทิ้งไว้เนี่ยไม่ได้นอนนะแต่ว่าให้ ป้ากับอาเขาก็ดูแลมันอยู่ในรั้วเดียวกัน
ครับ
เออ
ครับเห็น
ปลูกทิ้งไว้แล้วก็เอาไว้ เพื่อไปพักผ่อนเหมือนกัน
<laughs> หลายที่เหลือเกินที่พักผ่อน
เออ หลายที่จนไม่มี
แก
อยู่ไม่ครบอ่ะอยู่ไม่ทั่ว
ครับ เลือกที่พักผ่อนเลยนี่ก็เป็น
เออ เออ
ตะเขยครับอยู่ที่แม่กลองครับ
เออสมุทรสงครามอืม
สมุทรสงคราม ครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับวันนี้กับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่สวนของน้าสาวครับโคกหนองนา ยังไม่มีชื่อเนาะนั่นเลยเนาะ
ยังไม่มีชื่อยังไม่มีชื่อ
ยังมีชื่อเนาะเจ้าของสวนไม่อยู่ไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าของสวนเลย
เออ
พอดีมันมีเกิดเหตุอุบัติเหตุจังหน่อย
เออ
เพราะว่าตาพอดีตาเมื่อหอดตาบ่สบายครับ พ่อใหญ่บ่สบาย
เออ
ก็เลยส่งโรงพยาบาลกันอยู่ตอนนี้ก็เลยเจ้าของสวนบ่อยู่เลยบ่ได้สัมภาษณ์ครับเอาไว้โอกาสหน้าอ้าว
เจ้าอาละวาดอยากนอน
เจ้าอาละวาดจังนอนแล้ววะ
เอาว่าฝากช่องก่อน
เอาฝากเข้ากันแล้ว
กับลุงบึงไองุน
องุ่นวะอ๋อองุ่นทะละออกหมากเลยเจ้าอาละวาดกำลังจะอาละวาดแล้วบอกป้ากับลุงกันแล้ว
ฝากช่องกันฝากช่องกัน
อย่าลืมกดติดตามช่องหมานิพนธ์คำตะกร้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ช่องแม่ปิ่นน้องเดียวล่ะ
ช่องแม่ปิ่นน้องทีแอลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ
ว้าย ส่ง้ท้ายส่งท้าย
ส่งท้ายมาเนี่ย
ให้ส่งท้าย
สวัสดีครับก่อนตัวจะไปให้ส่งท้ายจังใดเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้ากับลุงก่อนตัวสวัสดีครับก่อนตัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ